สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star โอเค ทุกท่านสบายดีไหมคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 14 เนาะที่พวกอ่านอัดคลิปนะคะ ก็ จะเข้าสู่ solar eclipse ใหญ่แล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้วันที่ 15 นะคะ ครึ่งเดือนหลังตุลานี้นะคะ solar eclipse เนี่ยก็คือ New Moon นะคะ New Moon ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นการปลดปล่อยความสัมพันธ์ที่ไม่ดีออกไปนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่หรือ new beginning ของทุกๆราศีเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าวันนี้นะคะ ผู้อ่านจะอัดคลิปเกี่ยวกับ คิวของชาวธาตุน้ำ ก่อนนะคะ กรกฎพิจิกมีนเนาะธาตุน้ำคนโสดนะคะ ในช่วงครึ่งหลังนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูกันเลย ธาตุน้ำคนโสด ในช่วง ครึ่งหลังนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีอะไรบ้าง เป็นยังไงกันบ้าง พวกคุณจะ มีความรักใหม่ๆ เกิดขึ้นไหมนะคะ คนโสดนะคะ โอ๊ยตายแล้ว พลังงานค่อนข้างแรงนะคะอ่ะ อันนี้ออกมาแล้วนะคะ8เหรียญมาดูกันเลย8เหรียญ สำหรับ ใบแรกนะคะ พลังงานค่อนข้างดี มีแนวโน้มนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดคุณฝันมันกำลังจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ มาดูกัน Page of Swords นะเด็กถือดาบ ว้าว Judgment คู่มาแล้ว ต่อให้ไม่อยากมีคู่ยังไงนะคะธาตุน้ำ Knight of Pentacles นะคะ ว้าว อัศวินเหรียญ สามไม้เท้า คนไกล อาจจะเป็นคนไกลได้นะคะ ใต้สำรับ Hangman โอเค ก็สำหรับธาตุน้ำนะคะ ผู้อ่านคิดว่าในช่วง เนี้ยครึ่งเดือนหลังตุลานะคะ คิดว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินนะคะธาตุน้ำก็คือได้แก่กรกฎพิจิกมีนเนาะไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะของคุณเนาะจะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าใครที่โสดมานานแล้วอย่างที่ แบบ ดูพลังงานก่อนหน้านี้เนาะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนี่ยอาจจะเจอปัญหานะคะ ก่อนหน้านี้ ตามลักษณะของดวงดาวและราศีของคุณในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาหรือ 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ในหลาย ๆ ท่านนะคะ คนโสดก็อาจจะแบบเจอคนเข้ามาแล้วไม่จริงใจอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่านับต่อจากเนี้ย solar eclipse และดาวเสาร์ที่เข้ามาในเรือน 7 นะคะของคุณเนี่ยผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าชาวธาตุน้ำเนี่ย นะคะกรกฎพิจิกมีนเนี่ยน่าจะเจอเหตุการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไม่มากก็น้อยนะคะในช่วงเนี่ย ตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีแล้วก็ปีหน้าอีก3ปีที่ดาวเสาร์เข้ามาสู่ในราศีมีนก็คือราศีธาตุน้ำของพวกคุณกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดาวเสาร์เข้าสู่ราศีมีนเนี่ยนะคะจะทำให้ ทุกอย่างที่มาหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะโรแมนติกนะคะค่อนข้างอาจจะเป็นคนที่มาจาก past life relationship ก็ได้นะคะค่อนข้างจะสอดคล้องกับไพ่ judgment นะคะไพ่ judgment เนี่ยก็คือไพ่อดีตชาตินะคะคนรักที่มาจากอดีตชาติเนื้อคู่ตุนาหงันของคุณเนี่ยแหละนะคะใครที่โสดมานานนะคะหรือโสดมาได้สักพักนึงแล้ว อะไรก็แล้วแต่ก็หรือว่ามีแค่คนคุยแต่ไม่มีสถานะผู้อ่านก็เชื่อเหลือเกินว่าคนที่จะเข้ามาในช่วงนับต่อจากนี้ครึ่งหลังเป็นต้นไปหรือนับจากนี้ไปอีก3เดือน 1-3 เดือน เขามีความเป็นคู่ของคุณสูงนะคะไพ่ Judgment มาย้ำแล้วว่าเขามีความเป็นคู่กับคุณสูงอย่างแน่นอน ทำบุญร่วมกันมาเป็นคนที่เจอกันในอดีตชาตินะคะแล้วก็วนกลับมาเจอกันอีกนะคะด้วยความที่ คุณทั้งคู่ทำบุญมาร่วมกันนะคะในชาติที่แล้วยังไงซะดวงจิตผูกพันก็ต้องกลับมาพบกันอีกอยู่ดีนะคะแล้วผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าเขาคนนี้อาจจะส่องคุณมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะคะอาจจะแบบว่าแอบมองคุณจากที่ไกลๆนะคะอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้เพราะพลังงานเด็กถือดาบยังไงก็คือน่าจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขานะคะไวเวอร์ซ่าสลับกันได้ไม่ใช่ปัญหานะคะพลังงานไพ่คือสามารถสลับกันได้ไม่ว่าคุณอายุน้อยกว่าเขาหรือว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณแต่บอกได้เลยว่าเขาคนนี้อาจจะแอบส่องคุณอยู่อาจจะเป็นคนในที่ทำงานก็มีได้เช่นกันหรือว่า จากการเดินทางคุณก็อาจสามารถจะเจอเขา อาจจะแบบเดินทางไปที่ไหนบ่อยๆอ่ะแล้วคุณเจอเขาโดยไม่คาดคิดแล้วเขาก็แอบมองคุณอยู่จากที่ไกลๆแต่ยังไม่ได้แบบกล้าเข้ามาคุยนะคะพลังงานของคนคนนี้อาจจะอยู่ในโลกโซเชียลก็ได้ถามว่ามาจากโลกออนไลน์ได้ไหมผู้อ่านก็คิดว่ามาได้เหมือนกัน นะคะแล้วก็คือเขาก็อาจจะแอบดูคุณใน Facebook ใน Instagram ในแพลตฟอร์มที่คุณมีนะคะคือแอบดูชีวิตของคุณว่าคุณเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยแล้วก็ชื่นชอบคุณรู้สึกว่าถูกชะตากับคุณมากนะคะแล้ว เขาก็อาจจะตัดสินใจนะคะวางแผน การหรือมี plan ที่จะเหมือนกับว่าเข้ามาคุยกับคุณนะคะในไม่ช้าไม่นานนี้แหละแต่เขาอาจจะเป็นพลังงานแบบชาวธาตุดินนะคะได้ธาตุดินก็คือกันพฤษภมังกรนะคะหรือว่าไม่ใช่ก็ได้เขาอาจจะไม่ได้มีพลังงานของ ไม่ได้เป็นคนราศีกันพฤษภมังกรแต่เขามีพลังงานของชาวธาตุดินธาตุดินก็ได้แก่ความมั่นคงนะคะความ stable คุณอยากได้ความรักแบบไหน อยากเจอความรักที่มั่นคงอยากเจอคนที่เข้ามาแล้วจริงใจนะคะธาตุน้ำผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าคุณก็จะได้แบบนั้นนะคะและความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ปลอดภัยคุณจะรู้สึกว่ามั่นคงเมื่อได้คุยกับคนคนนี้นะคะก็มีสิทธิ์เป็นธาตุดินได้ธาตุลมได้ไหมได้นะคะแต่ธาตุดินจะค่อนข้างสูงเพราะว่ามีเหรียญค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เป็นธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูแล้วเป็นคนไกลได้ด้วยเพราะว่าดูแล้ว นะคะพลังงานชาวต่างชาติมีอยู่แต่ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่ได้นะคะคนไทยก็ได้เหมือนกันนะคะเขาอาจจะแบบว่ามองคุณอยู่จากที่ทำงานนะคะหรือว่าในโลกโซเชียลอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะหรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดนหรือคนไทยที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วได้เล่นแอปเดตก็ได้ในแอปพลิเคชัน site ทั้งหลายนะคะแล้วก็ได้เห็นคุณแล้วรู้สึกว่าชื่นชอบคุณมากเลยอ่ะแบบถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูกนะคะแล้วก็เหมือนกับเขาก็วางแผนคือคิดนั่นแหละว่าจะทำยังไงที่จะเข้าหาคุณได้เขาอาจจะเห็นคุณแบบ ดูดีนะคะสวยตรงสเปคถูกใจแต่เขาก็เหมือนแบบอาจจะยังไม่กล้าถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณนะคนคนนี้เขาอาจจะมองคุณมานานแล้วก็คือแอบส่องนั่นเองอะแต่ความที่ไม่กล้าก็อาจจะเหมือนกับว่าลองดูชีวิตของคุณไปก่อนเนาะมีความเป็นคนอายุน้อยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะแล้วผู้อ่านคิดว่าความเป็นคู่เนี่ย judgment เนี่ยยังไงคือเนื้อคู่กันแน่นอนนะคะพรหมลิขิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลส่งคนคนนี้มาให้คุณแล้วนะคะมีความเป็นคู่มีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะความผูกพันกันมาตั้งแต่ past life นะคะถ้าใครเชื่อเรื่องเชื้อชาติก่อนชาติที่แล้วแต่ผู้อ่านคนนึงแหละนะคะที่เชื่อแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่า คนที่เข้ามาครั้งนี้ความเป็น soulmate ความเป็นเนื้อคู่ค่อนข้างมากคุณจะรู้สึกผูกพันกับเขานะคะหรือแม้กระทั่งคุณคุยกับใครอยู่ใน โลกโซเชียลอยู่ตอนนี้หรือในชีวิตจริงก็แล้วแต่ผู้อ่านก็อยากจะให้คุณน่ะศึกษาเขานะคะดูว่าเขาแบบ เหมือนเรียนรู้กันและกันไปเยอะๆก่อนนะคะไม่ต้องรีบร้อนอะไรและผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าเขาอ่ะก็มีความเป็นเนื้อคู่กับคุณนะถ้าคนที่คุณคุยอยู่นะตอนนี้แล้วถ้าเป็นคนไกลคนที่คุณคุยอยู่นะตอนนี้หรือดิวอยู่เขาก็อาจจะแบบรอเวลาที่จะมาหาคุณนะคะถ้าเขาแบบอยู่คนละที่กับคุณนะเขาก็รอคอยนะคะอาจจะแบบคิดแล้วว่าภายใน 1-3 เดือนเนี่ยได้มาเคาน์ดาวน์ได้มาปีใหม่กับคุณนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเป็นข่าวดีทีเดียวสำหรับธาตุน้ำในช่วงเนี้ย นะคะที่จะเกิด solar eclipse ใหญ่นะคะไม่ใช่ solar eclipse อย่างเดียวนะคะเดี๋ยววันที่ 28 เนี่ย lunar eclipse อีกตั้งหากอะในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ผู้อ่านคิดว่าเดือนตุลาครั้งนี้เป็นเดือนที่พิเศษมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีทั้ง full moon และ new moon new moon ก็คือวันพรุ่งนี้ละส่วนวันที่ 28 จะเป็น full moon เพราะฉะนั้นน่ะจะเป็นการจบและเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้คุณแบบ let it go นะคะผ่านมันไปเลยนะคะคุณโสดมานานแล้วคุณก็จะไม่โสดอีกแล้วนะคะขอให้มีความเชื่อไว้เสมอว่าคุณจะเจอเนื้อคู่ของคุณทุกคนมีเนื้อคู่ของตัวเองนะคะคุณอาจจะท้อแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องท้อเพราะผู้อ่านมองดูว่าพลังงานของคุณน่ะชาวธาตุน้ำในช่วงเนี้ยครึ่งเดือนหลังไปเนี่ยยิ่งเดี๋ยวมี solar eclipse พรุ่งนี้ด้วยเนี่ยพลังงานของ new moon น่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบมี energy มีพลังงานที่แบบ จะเริ่มต้นนะคะทำอะไรใหม่ๆนะคะคุณอาจจะมีแผนการโปรเจกต์อะไรก็ได้ถ้าพูดถึงเรื่องงานเรื่องเงินของคุณน่ะดูสิมันค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวนะคะดาวศุกร์ก็เดินหน้าแล้วอย่างที่บอกทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วดาวศุกร์ก็คือเรื่องการเงินและความรักนะคะแล้วอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ let it go ไปนะคะคุณ move on ใหม่คุณก็จะเจอสิ่งที่ดีๆนะคะอยู่ข้างหน้าอะไรที่คุณรอที่คุณหวังนะคะจะมาตามที่คุณตั้งใจไว้อะไรที่คุณขออะไรที่คุณแบบ ทำมาก่อนหน้านี้ จะมีแบบ ผลิดอกออกผลในสิ่งที่คุณต้องการแม้กระทั่งความรักที่คุณขออยากได้คนที่ดีหรือได้คนแบบไหนคุณก็จะได้แบบนั้นเนาะโอเคมาดู Romance Angel กันนะคะว่าRomance Angel อยากจะบอกอะไร กับ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมนี้นะคะ Solar Eclipse ในช่วง New Moon ใหญ่นี้ จะเจอเนื้อคู่หรือเปล่า คนที่เข้ามาจะเป็นอย่างไรนะคะขอไพ่ Romance Angel บอกกับ กรกฎพิจิกมีนค่ะธาตุน้ำ codependency นะคะขอให้คุณนะคะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเชื่อมั่นว่าคุณจะเจอสิ่งที่คุณต้องการความรักที่โรแมนติกอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณเชื่อไว้เสมอว่าคุณมีสิ่งนั้นนะคะขออีกใบหนึ่งค่ะ Free yourself ไพ่บอกว่าให้คุณนะคะเนี่ยเห็นไหมปลดปล่อยความรู้สึก relax นั่นเองนะคะคือไม่ต้องกังวลนะคะ It's time to take control of your life ก็คือให้คุณอะเหมือนกับปล่อยจิตปล่อยใจให้สบายนะคะ คุณมีคู่ของคุณนะคะและคู่ของคุณจะมาในเวลาที่เหมาะสมผู้อ่านคิดว่า นับจากนี้ไป 1-3 เดือนน่ะน่าจะมีอะไรที่ใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของชาวธาตุน้ำนะคะโดยเฉพาะ judgment เนื้อคู่นะคะที่จะเข้ามา บ่งบอกได้ว่าคุณนะคะ น่าจะไม่โสดอีกแล้วนะคะอาจจะมาแล้วเนื้อคู่คนนี้นะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็ส่งมาให้คุณแล้วแต่ขอแค่ให้คุณน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะแล้วก็เชื่อมั่นอยู่เสมอว่าคุณน่ะจะมีความรักที่ดีนะคะความรักของคุณจะเป็นความรักที่ดีเนาะต่อไปจากนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็นพลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำในช่วง ครึ่งหลัง Solar Eclipse New Moon กับ Full Moon นี้ขอให้ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้และต่อไปนะคะให้มีพลังงานบวกๆพลังงานดีๆไว้แล้วมันจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณนะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะ